สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องสำหรับแฟนๆซีรีส์ญี่ปุ่น หรือใครที่กำลังสนใจซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นขอต้อนรับสัปดาห์วันสตรีสากล ด้วยการแนะนำนักแสดงหญิงของญี่ปุ่นที่ผมคิดว่าทุกคนควรได้รับชมผลงานของเธอสักครั้งหนึ่ง แล้วก็น่าจะรู้จักเธอมากกว่านี้นะครับ ใครที่ได้รับชมซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Netflix เรื่อง First Love 初恋 ก็คงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของ Mitsushima Hikari นางเอกของเรื่องอย่างแน่นอน บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นจึงรวบรวมผลงานซีรีส์ที่น่ารับชมของ Mitsushima Hikari มาแนะนำให้ทุกคนได้ลองตามไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นมารู้จัก Mitsushima Hikari นักแสดงคนเก่งของเราแบบคร่าวๆก่อน ฮิคาริเกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าแปดห้า อายุ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด ปีแล้วครับ เธอเป็นพี่สาวคนโตจากพี่น้องจำนวนทั้งหมด สี่ คน ซึ่งหลายๆ คนก็อยู่ในแวดวงบันเทิงนะครับ น้องชายของเธอก็คือมิตสึชิมะ ชินโนสุเกะ นักแสดงแล้วก็มีผลงานซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง ส่วนน้องสาวของเธอเนี่ยเป็นนางแบบ น้องชายอีกคนนึงเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลครับ Mitsushima Hikari เข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นไอดอล J-pop นะครับ ตอนอายุ สิบสอง ปี หรือว่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในนามวง Folder ซึ่งมีเพื่อนร่วมวงคือมิอุระไดจิ ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นนักร้องชื่อดังนะครับ ก่อนที่วง Folder จะแตกหน่อออกเป็นวงหญิงล้วนชื่อว่า Folder ไฟว์ ในช่วงปี สองพัน สำหรับการเป็นนักแสดง Mitsushima Hikari เริ่มต้นการแสดงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปีเดียวกับที่เธอเดบิวต์เป็นไอดอลนั่นแหละนะครับ กับผลงานภาพยนตร์เรื่อง Mothra ทู The Undersea Battle ซึ่งในเวลาต่อมาฮิคาริก็ได้พิสูจน์ฝีมือในภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ญี่ปุ่นหลายๆเรื่อง โดยเธอแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฐานะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Death Note ทั้งสองภาคในช่วงกลางยุค สองพัน นะครับ ก่อนที่ผลงานภาพยนตร์เรื่อง Love Exposure ในปี สองพันแปด จะพลิกชีวิตทางการแสดงของเธอ เพราะว่าเธอสามารถกวาดรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศมากมายครับ ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผลงานทางการแสดงของ Mitsushima Hikari ก็มีมากมายเลยนะครับ ส่วนผลงานเพลงเธอก็ไม่ทิ้งครับ เธอมีไปร้องเพลงแจมกับศิลปินคนอื่นๆ อย่างเช่นเพลง Labyrinth รวมถึงร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่เธอแสดง อย่างซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Quartet ร่วมกับเพื่อนนักแสดงอย่างมัตสึทาคาโกะ ทาคาฮาชิอิเซ แล้วก็มัตสึดะริวเฮ ปัจจุบัน Mitsushima Hikari เป็นนักแสดงอิสระ และนี่คือประวัติชีวิตคร่าวๆของ Mitsushima Hikari นะครับ จุดเด่นทางการแสดงของ Mitsushima Hikari คือเวลาที่ฮิคาริแสดงเนี่ย ผู้ชมอย่างผมเชื่อสนิทใจเลยว่าเธอเป็นตัวละครตัวนั้นๆมาแล้วทั้งชีวิต การใช้แววตา การใช้น้ำเสียง แล้วก็ภาษากายของฮิคาริเนี่ย สามารถสื่อสารตัวตนของคาแรคเตอร์นั้นๆได้ชัดเจนมาก มันเหมือนมันมีร่องรอยประสบการณ์ชีวิตที่เล่าอยู่ในการแสดงอะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครก็ถ่ายทอดอะไรแบบนี้ได้นะ เลยรู้สึกว่าเวลาที่เธอแสดงอะมันเหมือนเรากำลังนั่งดูชีวิตของคนคนหนึ่งอยู่ อีกอย่างที่ผมชื่นชอบมากๆจากการแสดงของ Mitsushima Hikari คือเธอจะปล่อยอารมณ์ไปกับสิ่งแวดล้อมครับ อย่างซีนที่สนุก ซีนที่ตลกเนี่ย เธอก็จะหัวเราะหรือว่าขำไปกับสถานการณ์นั้นอย่างจริงใจอะ หรือซีนที่จะต้องร้องไห้หรือแสดงซีนอารมณ์เนี่ย มันก็ดูเข้ากับสิ่งแวดล้อมบริบทที่ถูกเล่าในซีนนั้นๆมาก่อนล่วงหน้านะครับ มันไม่ใช่การ acting หรือว่ารู้ว่าเดี๋ยวจะต้องหัวเราะ เดี๋ยวจะต้องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ดูลื่นไหล อีกข้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือการใช้ความ neutral ของเธอในการเล่าตัวละครนะไม่ว่าบทนั้นมันจะดราม่าสุดๆ comedy ฮาจัดๆ หรือว่าโรแมนติก ทุกอย่างมันจะถูกเล่าอย่างพอดี ไม่เยอะไม่ล้นแล้วก็ไม่น้อยเกินไป รวมถึง Hikari มักจะเลือกรับบทที่มีความเทาๆครับ ไม่ได้ดีเด่นจนเอื้อมไม่ถึง แล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างบริสุทธิ์ มันทำให้ตัวละครที่เธอถ่ายทอดออกมาเนี่ยมีความเป็นมนุษย์ มีความเป็นปุถุชน เข้าถึงได้แตะต้องได้นั่นเองครับ ผลงานระดับ Masterpiece ของ Mitsushima Hikari ผมเลือกมาฝาก สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรก โซเรเดโม อิคิเตะยูคุ ซีรีส์ญี่ปุ่นระดับ Masterpiece เรื่องเยี่ยมที่ผมแนะนำว่าต้องดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นซีรีส์จากปี สองพันสิบเอ็ด และผมก็เคยรีวิวเรื่องนี้แบบจัดเต็มในเพจแล้วนะครับ ลองไปค้นดูได้ เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวที่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยเป็นครอบครัวผู้สูญเสีย เมื่อลูกสาวคนเล็กของบ้านถูกฆาตกรรมตั้งแต่ยังเด็ก ความเจ็บช้ำและความโศกเศร้า กัดกินและทำให้ครอบครัวนี้ล่มสลายครับ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยเป็นครอบครัวของฆาตกร ที่ในเวลานั้นฆาตกรก็ยังเป็นเยาวชนเช่นกัน พวกเขาก็ต้องแบกรับความทุกข์จากการกระทำของคนในครอบครัว ต้องก้มหัวขอโทษไปตลอดชีวิต และไม่สามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างมีความสุข แม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วหลายสิบปี แต่แผลในใจของทุกตัวละครยังไม่หายไปไหนครับ จนกระทั่งวันหนึ่งสองครอบครัวต้องโคจรมาพบกันซึ่งซึ่งหน้าอีกครั้ง Mitsushima Hikari แสดงเป็นฟุตบะครับ ฟุตบะเนี่ยเป็นลูกสาวของครอบครัวฝั่งฆาตกร ก็คือเป็นน้องสาวของฆาตกรนั่นเอง ฟุตบะเป็นตัวละครที่ต้องแบกรับกรรมที่เธอไม่ได้ก่อเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมชอบการถ่ายทอดมุมมองของคนที่ไม่สามารถก้าวต่อไปได้ เพราะว่าจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ใจ ซึ่ง Hikari แสดงออกมาได้อย่างแบบ กัดกินในทุกๆซีน แต่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการแสดงของ Mitsushima Hikari เล่าได้ดีที่สุด เป็นซีนที่ฟุตบะทำลิปสติกตกครับ แล้วเธอก็รีบเก็บอย่างลุกลี้ลุกลน พร้อมกับกล่าวคำขอโทษตลอดเวลาขอโทษ ขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ตัวละครนี้มันไม่ได้ขอโทษเพราะว่าทำของตกนะ แต่ว่าเป็นการขอโทษ เพราะว่าตัวละครตัวนี้แต่งหน้า มันเหมือนกับว่าเธอไม่ได้ถูกอนุญาตให้ได้รับความสุขอะเป็นซีนเล็กๆที่สะท้อนให้เห็นถึงก้นบึ้งของตัวละคร ได้ดีมากๆ แล้วฮิคาริก็แสดงออกมาได้แบบเอาใจไปเลยอะแบบคนดูสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของฟุตบะที่แปะไว้ทั้งเรื่องได้ดีมากๆ แต่เป็นที่น่าเสียดายมากๆครับที่ Mitsushima Hikari ไม่ได้รับรางวัลใดๆเลยจากการแสดงอันยอดเยี่ยมครั้งนี้ของเธอ ถึงจะไม่ได้รางวัลแต่การถ่ายทอดบทบาทฟุตบะของเธอนั้นสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วผมก็คิดว่าไม่มีนักแสดงหญิงคนไหนในญี่ปุ่นที่สามารถถ่ายทอดตัวละครฟุตบะตัวนี้พร้อมกับทิ้งลายเซ็นทางการแสดงบางอย่างไว้ได้ดีเท่าฮิคาริแล้ว เรื่องนี้ยังไม่มีสตรีมมิ่งนะครับ แต่ว่ามีคนทำซับไทยเอาไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการรับชมเอาไว้ใต้คลิป Masterpiece อีกหนึ่งชิ้นของ Mitsushima Hikari คือซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Quartet เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆ กับเรื่องราวของนักดนตรีเครื่องสาย สี่ คนที่มาเจอกันโดยบังเอิญ แต่ในความบังเอิญนั้นๆ มีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ Mitsushima Hikari แสดงเป็นซูซูเมะครับ ในเรื่องเธอเป็นนักเชลโลหญิงที่มีบุคลิกนิสัยแปลกจากคนอื่นๆ แต่ว่าก็เป็นมิตรมากๆนะครับ แต่ข้างในของเธอเนี่ยซุกซ่อนอะไรเอาไว้มากมาย เพราะว่าในอดีตสมัยที่เป็นเด็กเนี่ยเธอถูกพ่อบังคับให้เป็นสาวน้อยลวงโลก ทำให้เธอเติบโตขึ้นมาอย่างไม่มีเพื่อน ตัดขาดสังคมแล้วสังคมก็ตัดขาดเธอ แต่โชคดีที่เธอมีดนตรีแล้วก็เพื่อนใหม่ๆที่เป็นนักดนตรีกลุ่มนี้เนี่ยเข้าใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเธอครับ ฮิคาริถ่ายทอดตัวละครซูซูเมะออกมาได้อย่างมีเสน่ห์มากๆ เรื่องนี้เนี่ยครบรสทุกอารมณ์เลย มีทั้งความสดใส ความตลก ความตลกหน้าตาย ไปจนถึงเส้นเรื่องแนวแอบรักโรแมนต์ แล้วก็มิตรภาพ รวมถึงความเศร้าความเจ็บปวด แล้วก็ความผิดหวัง เรียกง่ายๆว่าเป็นการแสดงที่เอื้อให้ฮิคาริถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งผมชอบการถ่ายทอดของฮิคาริมากๆเลยนะ มันเป็นการปล่อยจอยแล้วก็ปล่อยเศร้าไปกับสถานการณ์ต่างๆของเรื่องได้ดีมากๆ ซึ่งการแสดงแบบนี้เนี่ยทำให้ตัวละครอย่างซูซูเมะดูมีตัวตนอยู่จริงๆ แล้วก็จับต้องได้ครับแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายอีกเช่นกันที่ Mitsushima Hikari ไม่ได้รางวัลทางการแสดงจากเรื่องนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็แปลกใจอยู่พอสมควรเลยที่ว่า ทำไมเธอถึงไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเชื่อว่าคนที่ได้ดู Quartet จะต้องชื่นชอบการแสดงของ Mitsushima Hikari อย่างแน่นอน Quartet มีสตรีมมิ่งอยู่ใน Netflix แล้วนะครับ สามารถรับชมได้เลย ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องอื่นๆของ Mitsushima Hikari ที่น่ารับชมเช่นกัน เลือกมาฝากหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรก Woman ซีรีส์ดราม่าหนักหน่วงเรื่องนี้ฮิคาริแสดงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคนที่สามีเสียชีวิตไปนะครับ เรื่องต่อมาวากาโมโนะทาชิ เรื่องนี้ฮิคาริแสดงเป็นน้องสาวคนกลางของบ้านที่มีแต่ลูกชายครับ คือมีพี่ชายสองคนแล้วก็น้องชายอีกสองคน ทำงานเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นชู้กับหมอที่เป็นหัวหน้าของเธอด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ถูกจับได้ เรื่องนี้ถูกใจคอซีรีส์แนวครอบครัวที่เล่าเรื่องอย่างเข้มข้นแน่นอน เรื่องต่อมาคือโอยาจิโนเซนากะ ตอนที่ สอง เรื่องนี้เนี่ย Hikari แสดงเป็นนักมวยที่มีพ่อเป็นโค้ชครับ เรื่องต่อมาคือ Gomenne Seishun หรือ Saving My Stupid Youth ซีรีส์แนว Coming of Age ที่ Hikari ได้โชว์ skill comedy กับบทบาท sister หรือว่าคุณครูจากโรงเรียนหญิงล้วนคริสต์ที่ต้องดีลปัญหาต่างๆของนักเรียนเมื่อโรงเรียนของเธอต้องไปรวมกับโรงเรียนพุทธชายล้วนซึ่งเป็นโรงเรียนคู่อริ เรื่องนี้มีสตรีมมิ่งอยู่ใน Netflix ครับ เรื่องต่อมาคือ Love That Makes You Cry เรื่องนี้ Hikari แสดงรับเชิญ สอง ตอนนะครับ เป็นบทแม่ของนางเอกตอนเด็ก เรื่องนี้เธอออกประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีนเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเป็นซีนที่น่าจดจำมากๆ การแสดงของเธอยังทำให้ผมจำ dialogue ที่เธอพูดกับลูกได้จนถึงทุกวันนี้เลยอะเรื่องต่อมาคือโตโตทีวีครับ เรื่องนี้ Hikari แสดงเป็นคุโรยานากิเทสึโกะหรือว่าโตโตจัง นักแสดงทางโทรทัศน์ซึ่งมีตัวตนจริงๆด้วยนะ เรื่องต่อมาคือคังโกคุโนะฮิเมซามะซีรีส์แนว Black Comedy ซึ่งเรื่องนี้ Hikari แสดงเป็นตำรวจในคุกหญิง ซึ่งในเวลาต่อมาเธอได้ร่วมมือกับนักโทษที่พ้นโทษไปแล้ว ทวงคืนความยุติธรรมให้กับนักโทษหญิงคนหนึ่งที่มีการตัดสินคดีผิดพลาดครับ เรื่องต่อมาคือมิไรเอโนะเทนเคาโตะ Hikari แสดงเป็นคุณครูแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ถูก assign ให้มารับผิดชอบชมรมมวย ซึ่งเธอไม่ถนัดเอาซะเลย เรื่องนี้เนี่ยได้ดู Hikari แสดงแบบผ่อนคลาย และเธอก็ได้ประกบกับคิมุระทาคุยะด้วยนะ ปิดท้ายที่ First Love 初恋 ซีรีส์จาก Netflix ที่โด่งดังมากๆนะครับ Hikari แสดงเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่ที่ความจำเสื่อม แล้วก็ได้พบกับรักแรกของเธอ รวมถึงเรื่องราวความรักครั้งแรกที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ภายใต้เสียงเพลงของอุทดะฮิคารุครับ ผลงานแสดงชิ้นใหม่ๆของ Hikari ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตนะครับ น่าจะยังอยู่ในช่วงพักหรือว่าซุ่มเตรียมตัวรับงานใหม่อยู่นะ และนี่คือเรื่องราวบนเส้นทางบันเทิงกับผลงานการแสดงของสุดยอดฝีมืออีกคนของวงการบันเทิงญี่ปุ่น ซึ่งผลงานแทบทุกเรื่องถูกพิสูจน์แล้วว่าคู่ควรแก่การรับชม เพราะ Mitsushima Hikari เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงมืออาชีพ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ หรือจะเข้ามาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ทั้งทาง YouTube และ Facebook ขอให้ทุกท่านรับชมซีรีส์ญี่ปุ่นให้สนุกนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ